ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ ผมก็หวังว่าจะเอาเทคนิคไปลองติดตั้งกันดูนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อแล้วมาติดตั้งเองเนี่ยเราก็จะประหยัดเงินค่าติดตั้งไปได้อีกนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผมวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ เครื่องซักผ้าตรงนี้ก็จะเป็น Electrolux รุ่น 8 กิโลนะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์ที่เป็นฝาหน้านะครับผมก็ซื้อมาทาง online นะครับ ผมซื้อแบบไม่มีบริการติดตั้งมานะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยการติดตั้งมันค่อนข้างที่จะง่ายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบนี้เราก็จะประหยัดค่าติดตั้งไปได้อีกนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาแสดงวิธีการติดตั้งให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลย กล่องใหญ่ที่เป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็กล่องเล็กที่เป็นฐานตั้งนะครับ เราแกะมันออกมาก่อน ส่วนขาตั้งก็ค่อนข้างสำเร็จรูปนะครับผม ตรงจุดนี้เราสามารถที่จะขันสกรูแล้วก็ปรับระดับมันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีวิธีการติดตั้งอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเอาโฟมออกมาก่อน โฟมนี่จะมี4ด้านนะครับ เอามาทั้ง4ด้านเลย แล้วก็ยกกล่องออกมานะครับ ก่อนหน้าที่เราจะเอามาติดตั้งนะครับ เราต้องดูก๊อกน้ำเข้าก่อน ตัวก๊อกนี่ถ้าเป็นเครื่องฝาบนใช้ได้ แต่ว่าเครื่องฝาหน้าของ Electrolux เราก็จะใช้เป็นก๊อกแบบนี้ เราต้องซื้อแยกมาเตรียมไว้ก่อนนะครับผมมันไม่ได้มีมาด้วยนะครับ ปิดวาล์วน้ำใหญ่ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะถอดมันออกมา แล้วเราก็พันเทปพันเกลียวก่อนนะครับ เราต้องเอาเกลียวหั่นเข้าหาตัว แล้วก็พันตามเข็มนาฬิกานะครับ การพันเทปพันเกลียวก็จะทำหน้าที่หยุดน้ำนะครับ อย่างที่2ก็คือว่าเราจะจัดตำแหน่งของหัวได้ด้วย เราสามารถที่จะจัดตำแหน่งของหัวก๊อกน้ำให้มันหันลงนะครับผม ก่อนอื่นให้เราพันไปก่อนประมาณ6รอบ พยายามพันให้เท่ากันนะครับ หมุนเข้าไปก่อน แล้วเราลองดูตำแหน่งของมันนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเราหมุนไปแล้วมันสุดพอดีนะครับผม จะเห็นว่าปากก๊อกมันหันขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ถูก เราก็หมุนออกมาก่อน ตรงนี้เราต้องพันเกลียวเพิ่มนะครับ จะเห็นว่ามันห่างค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะพันเผื่อไปเยอะๆหน่อย อาจจะเป็น10รอบนะครับ คราวนี้ผมพันไป12รอบเลยนะครับ เราจะรู้สึกมันแน่นขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้จะเห็นว่ามันเข้าไปสุดเลยนะครับผม แล้วเราก็สามารถให้ก๊อกมันหันลงได้ด้วย ถ้าเกิดว่ามันหมุนแล้วมันแน่นแล้วพอมันสุดพอดีเนี่ยหัวก๊อกหันลงก็แสดงว่าใช้ได้ละ โอเค หลังจากที่เราจัดการเรื่องก๊อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการเครื่องซักผ้าต่อ ข้างในนี้นะครับจะมีอุปกรณ์ที่เราต้องเอาออกมาก่อน นี่นะครับก็จะมีคู่มือแล้วก็พวกฝาปิดข้างหลังเครื่องต่างๆนี่ที่ร้อยสาย สำหรับตรงด้านหลังเครื่องนะครับเราจะเห็นสายน้ำทิ้งสายน้ำดีแล้วก็สายไฟฟ้านะครับข้อควรระวังก็คือตอนที่ก่อนที่เราจะวางหนอนเนี่ยเราต้องดูว่าเวลาที่เราวางลงไปเนี่ยมันทับสายหรือเปล่าเราอย่าให้มันทับสายเพราะไม่งั้นเดี๋ยวสายมันอาจจะแตกได้นะครับเราก็จัดให้มันเรียบร้อยก่อน โฟมนะครับผมที่เราเอาออกมาจากกล่องตะกี้ให้เราเอามาวางไว้ด้านหลังเครื่อง แล้วหลังจากจัดเรียบร้อยเราก็ค่อยๆเอนลงมา แล้วก็เราเอาโฟมด้านท้ายออกนะครับ คราวนี้เราก็เอาวางตั้งขึ้น ให้เราเอา สายไฟสายน้ำดีแล้วก็สายน้ำทิ้งนะครับออกมา ตรงนี้มันจะเป็นคลิปล็อกนะครับเราก็กดฝั่งนี้แล้วเราก็ สามารถที่จะปลดออกมาได้ อีกอันหนึงก็สายน้ำดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวฝาปิดข้างหลังเครื่องนะครับ ตรงนี้ให้เราใช้บล็อกเบอร์ 10นะครับไขมันออกมาก่อน แล้วก็เอาตัวปิดท่อนะครับ เอามาใส่แล้วก็ จะปิดเข้าไปอย่างนี้ ส่วน2อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเคก่อนต่อสายนะครับแล้วก็ยกขึ้นฐานรองแล้วก็เข็นเข้าที่ดูให้เรียบร้อยนะครับผมลองดูว่าเราจะวางไว้ตรงไหนกันแน่นะครับหลังจากที่เราวางเครื่องบนฐานเรียบร้อยแล้วนะครับเราเอาระดับน้ำมาวางถ้าเกิดว่าวางดูแล้วเนี่ยฟองอากาศมาอยู่ตรงกลางเนี่ยก็แสดงว่าเราวางได้ระดับแล้วนะครับแล้วก็วางดูระดับซ้ายขวา แล้วก็กลับข้างนะครับกลับข้างแล้วเราก็ดูระดับหน้าหลังนะครับผม ว่ามันได้ระดับหรือเปล่าจุดที่มันจะซับซ้อนหน่อยก็คือตรงท่อน้ำทิ้งนะครับมันไม่เหมือนกับเครื่องฝาบนที่มันวางไปกับพื้นได้เลยมันต้องอยู่สูงแล้วเราต้องทำท่อระบายน้ำให้สูงขึ้นด้วยนะครับคราวนี้เราต้องเตรียมท่อน้ำ PVC นะครับขนาด1 เศษ 1/4 นิ้วนะครับผมหรือว่านิ้ว2หุ่นนะครับผมสำหรับท่อนี้เราก็จะใช้ต่อกับท่อระบายน้ำจากเครื่องซักผ้านะครับผมโอเคสำหรับท่อระบายน้ำนะครับเดินให้มันสูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม อยู่ระหว่างต่ำสุด60เซนติเมตรสูงสุด90เซนติเมตรจากนั้นเราก็เดินท่อไล่ตามพื้นมาเลยนะครับผม แล้วก็ให้มันมาออกที่ท่อน้ำทิ้งตรงนี้ จากนั้นก็เอาท่อน้ำทิ้งนะครับ สอดเข้าไปในท่อ มันก็จะเป็นการต่อแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้สายน้ำดีเราก็ใส่ลงไปตรงนี้ ก็ลองเปิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำรั่วก็ใช้ได้นะครับผม ก่อนการใช้งานครั้งแรกมันจะมีที่ต้องทำอยู่นะครับผม เราต้องเติมน้ำ2 ลิตรลงไปในช่องเติมผงซักฟอกนะครับ อันนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบระบายน้ำนะครับ แล้วก็เลือกรอบการทำงานของผ้าฝ้าย แล้วก็อุณหภูมิ 90 องศา แล้วก็กดเริ่มนะครับสำหรับในขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องใส่ผ้านะครับ ตรงนี้เท่าที่เห็นเราจะเห็นน้ำถูกระบายออกมานะครับผม ก็เพื่อนำสิ่งตกค้างจากการผลิตออกจากถังซักและก็จุดต่างๆ อันนี้สำหรับการใช้งานครั้งแรกอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็รอไปจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราปั่นรอบแรกไปแล้วนะครับผมมันก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง คราวนี้ มันก็สามารถทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ผมก็เอาผ้ามาซักเรียบร้อย ผมก็หวังว่าจะเอาเทคนิคไปลองติดตั้งกันดูนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อแล้วมาติดตั้งเองเนี่ยเราก็จะประหยัดเงินค่าติดตั้งไปได้อีกนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ